สามจุดสี่ดูเลยก็ได้ครับ เขาบอก basic constructions justify ว่าอะไรครับ justify มันยืนยันเหมือนพิสูจน์ให้ดูว่าไอ้สิ่งที่เราทำอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเห็นไหมปะตอนแรกสูตรสมัยก่อน คุณรู้ใช่ไหมเราพยายามสร้างมุมที่เท่ากันนึกภาพออกไหมครับกำหนด A B C มาเป็นมุมให้ โอเค แล้วเราใช้วงเวียนปักไปปักมา สร้างรูปใหม่ที่ทำให้มุม B เท่ากับมุม S จำได้ไหมทำไงบ้างครับ กางแขนวงเวียนมาใช่ป่ะ ระยะหนึ่งโมซั่วไงก็ได้ ตัดมันทั้งคู่ โอเค แล้วคุณก็เอาวงเวียนปักที่นี่ วัดปากตรงนี้ใช่ป่ะ เอาไปจิ้ม โอเค แล้วคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำคุณทำอะไรบ้าง อ่าเขาก็เลยบอกว่าสังเกต บี ดี กับ บี อี นี่ บี ดี กับ บี อี สร้างจาก construction ถูกต้องไหมเพราะคุณกางแขนวงเวียนเท่ากัน โอเคป่ะครับ ตรงนี้ตรงเนี้ยทำไมใช้คำว่า given มาจากมือคุณสร้าง เพราะคุณปักแขนวงเวียนเห็นไหมแล้วพอตอนนี้ผมบอกแล้วนะใช่ป่ะห้ามขยับ ตรงนี้เป็นคีย์สำคัญอันหนึ่งเนาะแล้วตรงเนี้ยสีอันเนี้ยเท่ากันหมด โอเค ครั้งที่สอง ดี อี เท่ากับ ที อาร์ by construction ใช่ไหมคุณเอาวงเวียนไปวัดความกว้างของปาก โอเคไหมเมื่อคุณได้ปากเท่าไหร่คุณไปตัดตรงนี้ทำให้ตรงนี้เท่ากันทุกประการ โอเคยังทำให้คุณเห็นว่าอะไรครับ แน่นอนสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแบบ S S S โอเค เมื่อเท่ากันทุกประการแบบ S S S คุณก็เลยได้ว่าตรงนี้กับตรงนั้น C P C T C corresponding part ใช่ปะ of congruent triangle are congruent ก็คือมุมนี้มันทับกันสนิทดีเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย เห็นยังเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสร้างทำไมมันจริง คุณก็ต้องรู้ที่มาประมาณนี้ อ่ะใครมีคำถามบ้างครับ อันแรกนั้นคือเราไปสร้างมุม copy มุมที่กำหนดให้โอเคไหมมุมที่กำหนดให้จำได้อยู่บ้างทำนานแล้วลืมไปหมดแล้วบ้าง <laughs> โอเคนะ อ่ะ ลองดูเอาแล้วกัน ไม่ว่ามุมนั้นจะอ้วนแค่ไหนก็ตามนะครับ โอเค อืม เนี่ยเนี่ยมุมอ้วนก็ทำได้ใช่ป่ะ ตีอ้วนแล้วก็วัดปาก คุณก็ไปวางลงเท่ากัน อะไรแบบเนี้ย บทนี้เขาก็จะพูดถึงเป็นอย่างนั้น อันที่สองจำได้ไหมเส้นแบ่งครึ่งมุมทำไงนะ คุณตัดทีนึงใช่ป่ะ แล้วคุณก็ยืดยืดออกไป ตรงนี้คุณจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ แต่คีย์สำคัญคือระยะนี้ต้องเท่ากันจำได้ใช่ไหมไอ้ตรงนี้ที่คุณสร้างคุณได้แค่ตรงนี้เท่ากัน ถูกปะคุณเห็นอะไรละเฮ้ยนี่มัน อ่ะ เห็นยัง เห็นว่า อ่ะ ใครตอบได้มั่ง คีย์ของเราเห็นรูปนี้ทำไมสิ่งที่คุณต้องการคือทำไมมุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน อ่ะ ใครตอบได้ ผ่านอะไร มีห้า choice ให้เลือกอ่ะ S S S A S S A S A A S A S A H L อะไรพวกเนี้ย อ่ะ เลือกอะไรครับ เลือก เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย Y M W เท่ากับ Y N W บรรทัดนี้ บรรทัดสามใช้ ก็คุณไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ คุณเห็นแต่นี่ไม่เหรอ ใช่ป่ะ ก็นี่ไงหนึ่งขีดเท่ากันด้านเท่า ด้านที่สองสองขีดนี้เท่า ด้านที่สามมาจากด้านร่วมไง identity จบ ไอ้รูปที่คุณสร้างทำไมมันได้ก็คือ S S S ใช่ไหมไม่มีอะไรเลยสองแรกคุณก็จะทำอะไร given given ผมสร้างเองสร้างเองอ่าอันต่อมาครับทำไม M Y ตอบได้ไหม M Y W ถึง congruent กับ N Y W บรรทัดนี้ก็เด็ดตอบว่า พูดไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ C P C T C ถูกไหมครับ โดยทั่วไปบรรทัดนี้จะตามหลังบรรทัดที่คุณพิสูจน์ congruent แล้ว โอเคเนาะอันสุดท้ายอ่ะ เอาสั้นๆแบบไทยๆ นิยาม เส้นแบ่งครึ่งมุมถูกไหมครับ นิยามเส้นแบ่งครึ่งมุมคือเส้นใดก็แล้ว แต่ที่มีหนึ่งเดียวที่ทำให้เกิดสองมุมเท่ากันทุกประการเนี่ย จบ โอเคเนาะง่ายขนาดนั้นเลยประมาณนี้ ไม่รู้ทำด้วยกันมันง่าย มองมองดีๆ เลขาเราต้องมองเยอะๆอืมโอเคผ่านเนาะไม่รู้สนุกอยู่เปล่าครับ อ่ะเขาก็ยกตัวอย่าง construct อันนี้อีกอ่ะจำได้ปะแบ่งครึ่ง ใช่ไหมคุณทำอะไรนะจำได้ไหมกวาดป้าบ วัดตัดตัด สิ่งที่คุณได้จะเป็นเส้นอะไรเอ่ย เส้นทำไม พี คิว ตั้งฉากกับ เอ บี ทำไมเส้น พี คิว ที่คุณทำจะตั้งฉากกับเส้นตรง เนี่ย เส้น เอ บี ครับ เอาเติมเหตุผลเร็ว P not L P A congruent กับ พี บี มาจากอะไรฮะ given หมดทำไมตรงนี้เท่าเพราะอะไรครับ วาดวงเวียนอันเดียวกัน ถูกป่ะครับ ได้ส่วนโค้งนี้ สิ่งที่สองที่คุณทำอันนี้คุณใช้วงเวียนโดยไม่เปลี่ยนขนาด ถูกป่ะครับ เอาไปตัดด้านล่าง ปักจุดกา ปักจุดกา พี คิว พี คิว อันนี้มาจากไหน identity เนาะ อ่า คุณเห็นทำไม พี เอ คิว ครับ พี เอ คิว ทำไมซ้ายกับขวา congruent กันครับ S S S เพราะเราเล่นแต่ด้าน key ของวงเวียนคืออะไรนี่ถ้าคุณจำได้มันวัดระยะเข้าใจปะรัศมีมันเท่าอ่ะ เออเพราะ key ของวงเวียนมีแค่นั้นเลย อ่ะหนึ่งกับสองเท่ากันเพราะอะไรครับ ประธานนี้เด็ดๆอีกแล้วทำไมมุมหนึ่งเท่ากับมุมสองเหตุผลเพราะก็ตามหลัง congruent กันตรงนี้มันก็ C P C T C ครับ มันเป็นองค์ประกอบหนึ่งของสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ข้อห้าล่ะทำไม พี อาร์ เท่ากับ พี อาร์ เออ identity ก๊อปมาวางเองนะครับ ถ้าคุณจะไทยๆก็ใส่ว่าอะไรด้านร่วมข้อหกอ่า มาอีกแล้วครับทำไม พี อาร์ เอ คราวนี้เป็นด้านบนแทนนะครับ พี อาร์ เอ ถึงเท่ากับเอ่อ พี อาร์ บี ครับ เพราะอะไรนะ S A S โอเคเนาะเพราะคุณไปอ้างความเป็นมุมหนึ่งกับสองเท่ากัน เข้าใจใช่ปะ S A S สามกับสี่เท่ากันเพราะ เออ เนี่ยง่ายจะตายถ้าคุณรู้อ่ะ C P C D C สั้นๆด้วย เขียนไทยมันยาว ข้อแปดจำไม่ได้บรรทัดสุดท้ายเอาอะไรมาใส่ เป้าหมายโจทย์มาใส่ P Q เอ่อ perpendicular to A B เนี่ยจบแล้ว สวย เขาบอกว่า regular hexagon ให้สร้างหกเหลี่ยมด้านเท่ายาวด้านละ n เอ้ยยาวด้านละ a คุณก็วัด a ก่อนทำอะไรครับ มุมภายนอกหกสิบวัดอีกหกสิบหมุนขึ้นไปเรื่อยๆทำงี้ไปเรื่อยๆได้หกเหลี่ยมสวยงามผ่านบ้างคุณได้ A แล้วใช่ป่ะคุณพยายามสร้างแบบที่ผมบอกสร้างสามเหลี่ยมด้านเท่าวันนี้ exterior angle คุณได้หกสิบโอเค คุณได้เส้นนี้เนาะตีขึ้นมาแล้วนะครับ ในทำนองเดียวกันทำแบบเดียวกันอีกในครั้งที่สองกับด้านนี้ โอเค คุณจะได้ด้านหัก วัดตรงนี้หกสิบเห็นยังได้รูปที่สามและรูปที่สี่เอาตรงนี้เป็นหลักถูกไหมแล้วไงต่อครับ วัดหกสิบโอเค เมื่อได้ด้านนอน แล้วก็ทำอีกทีหนึ่งจบใช่ไหมก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สรุปคุณต้องทำทั้งหมดกี่ครั้ง no สี่ก็พอ นี่ไงหนึ่ง สอง หรือเปล่า ผมนับถูกไหมเนี่ย สาม สี่ หกสิบนี้ก็เลิกแล้วใช่ป่ะ เมื่อคุณวัดความยาวได้ A ปุ๊บคุณก็เส้นสุดท้ายก็ลิงก์มาเลยเข้าใจปะเออ ก็จบประมาณเนี้ยสี่ครั้งหลุด โอเคเนาะ ประมาณนี้ คิดว่าทำได้ จินตนาการในหัวถ้าต้องทำอ่ะ มาดูครับ เอาข้อไหนดี เอาข้อยากๆ ข้อติดดาวอีกเนาะ เราชอบข้อติดดาว ข้อสี่สิบ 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 เดี๋ยวข้อสามเก้าด้วยดีกว่า ดูแล้วข้อสามเก้ามีรูป ผมชอบข้อที่มีรูปเนาะ เล่นเลขาตัวอักษรเยอะมันดูงงอ่ะข้อสามเก้าบอกว่าอะไรครับ A carpenter ช่างไม้เนาะ place a square over an angle in such a manner ตั้งอย่างเงี้ย โดยที่ เอ บี กับ เอ ซี มีขนาดเท่ากันเนาะ congruent กัน บี ดี กับ ซี ดี ก็ยาวเท่ากัน What can you conclude about the location of point D? Point D จะอยู่ตรงไหน บอกได้หรือไม่ อ่ะ ใครบอกข้อมูลเกี่ยวกับ point D เราได้บ้างครับ ข้อนี้ถ้าคุณจะตอบสวยๆ เท่ๆ เลยก็คือ D อยู่ lies on อะไรครับ angle bisector แค่นั้นเองจบ ของมุม บี เอ ซี จบ ก็คือถ้าคุณไปทำเส้น angle bisector อย่างเงี้ยครับ มันจะผ่าน D แน่ๆ ไอ้ที่คุณพูดน่ะทั้งหมดเลยน่ะถูกแล้ว แต่ตอบเท่ๆ สั้นๆ เลยก็บอกว่าจุด D อยู่บนเส้นแบ่งครึ่งมุม แค่นั้นแหละ แค่นี้ โอเคเนาะ ใช่ อ่ะ ข้อสี่สิบก็พามาอ่ะ ข้อสี่สิบ อะไรนี่ ในสามเหลี่ยมมุมฉากวาดรูปเล่นเนาะ มีมุม C มีเก้าสิบ บี ซี คือ A ก็คือ A B C ธรรมดาวาดใหญ่หน่อยแล้วกัน A A เล็ก B B C Construct bisector of B เส้นแบ่งครึ่ง B แบ่งครึ่งมุม B ให้ตัด ซี เอ ที่ point D เนาะ คุณว่าเส้นแบ่งครึ่งมาตัดที่ point D เส้นแบ่งครึ่งมุมนะครับ ตามนี้ Now construct D E perpendicular to A B ว่าเส้นตั้งฉาก เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น ซูมดีกว่าไปยังเส้นแบ่งครึ่งมุมลงมา เส้นนี้วิ่งขึ้นไปตั้งฉากกับ เอ บี ที่จุด E จงหาความยาว อี เอ อ่า โจทย์นี้กวนดีครับ จงหาความอันนี้มุมฉากนะ จงหาความยาว อี เอ ครับว่า อี เอ ยาวเท่าใด อ่า ใครตอบได้บ้าง อันนี้ไม่มีพิสูจน์คำนวณเฉยๆ ให้ติด A B C สองรูปมันมัน congruent กันมันก็ต้องยาว A ดิ ถูกป่ะ ถ้ามันทับพับมาทับกันสนิทอ่ะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอบ เออ C ลบ A ไม่มีอะไรเลย C ลบ A ครับ ง่ายๆ ใช่ เห็นยัง ใช่คุณมาถูกทางแล้วง่ายขนาดนั้นเลย เออ ไม่ได้ทำอะไรเลย ดีมาก